หนุ่มไอเดียเจ๋งให้สาวตอบแบบสอบถามผ่าน Google Form ก่อนพาสาวออกเดท หลังมีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งออกมาเล่าเรื่องราวของการถูกจีบ ว่าเธอนั้นได้รู้จักกับชายคนนี้ผ่านแอปพลิเคชันหาคู่ โดยเขาได้ชวนเธอออกเดท โดยใช้วิธีให้ตอบแบบสอบถามผ่าน Google Form โดยในตอนแรกเขาได้ส่งข้อความมาถามเธอก่อนว่า พอจะมีเวลาว่างหรือไม่ จากนั้นจึงส่งลิงก์แบบสอบถามตามมา โดยเมื่อกดเข้าไปแบบสอบถามจะขึ้นต้นคำถาม ว่าเธอสามารถไปเดทกับเขาได้หรือไม่ ซึ่งคำถามต่อมาจะเป็นรายละเอียดในการออกเดทให้เธอเลือก อย่างเธออยากไปเดทที่ไหน เช่น ห้างสรรพสินค้า ร้านกาแฟ ดูหนัง เดินเล่นที่สวนสาธารณะ สวนสัตว์ และตามด้วยวันเวลาที่จะไปออกเดท ซึ่งการกระทำแบบนี้กลับสร้างความประทับใจให้เธอเป็นอย่างมาก และแน่นอนเธอเลือกที่จะไปเดทกับชายหนุ่มคนนี้ และเลือกที่จะไปเดทกันที่สวนสัตว์ แต่กลับมีฝนตก จึงทำให้ทั้งคู่ไปเดทกันที่อควาเรียมแทน ทางนี้เรื่องราวการชวนออกเดทที่ทันสมัยแบบนี้ถูกใจชาวเน็ตหลายคนเป็นอย่างมาก จนทำให้มียอดรีทวิตเกือบ 30,000 ครั้งเลยทีเดียว ซึ่งก็ทำให้หลายคนแนะนำว่าให้เธอรักษาเขาให้ดี เพราะผู้ชายที่เอาใจใส่และขี้เล่นแบบนี้หายากนัก